ก่อนเกิดเหตุเราทำอะไรอยู่ดีกว่าก่อนที่ชุลมุนยกพวกตีกัน
นั่งกินกาแฟอยู่โคนต้นไม้ครับ
เรากินกาแฟอยู่ตอนนั้นเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายฮะ
นั่งกินกาแฟอยู่โคนต้นปีช่วงเช้าครับผมเคารพธงชาติเสร็จแล้วผมก็รู้แล้วพวกมาตะกิดแล้ว
ช่วงเช้า ครับ
ก็เลยหยิบเหล็กไวเมตรนักโทษที่อยู่แผนกก่อสร้างตัดเหล็กไว้อะไรอย่างนี้ผมแกล้งไปนั่งกินกาแฟแล้วลักเหล็กมา
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่ซอยหัวหิน 74 ด้านหลังผมนี้นั่นก็คือร้าน CB Wellness เป็นร้านสปาเล็บหลายๆคนนะเข้ามาใช้บริการมากมายไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาตินะครับและสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ผมนัดแขกรับเชิญของเรามาถ่ายทำในวันนี้นะพูดถึงแขกรับเชิญของเรานะครับน้องๆพี่ๆหลายๆคนที่ดูในช่องกาลครั้งหนึ่งก็จะเคยเห็นเขาแล้วนะในรายการโค้กไม่ทิ้งกันในวันนั้นเรามาช่วยเหลือเขานะจนทำให้ใครหลายๆคนที่ดูอยู่อยากจะรู้เรื่องราวผู้ชายคนนี้พูดถึง story เขานะใครจะไปรู้ครับจากสามเณรที่บวชเรียนถึง5พรรษาสึกออกมาเกิดเหตุกับตัวเองอายุเพียง18ฆ่าคนตายกลายเป็นนช.ที่เป็นนช.นักโทษประหารแล้วยังไม่พอแค่นั้นครับเข้าไปเกเรต่อคดีมาอีก13 ปีแล้วชีวิตเหมือนกำซัดกำซ้อนครับปล่อยตัวมาแล้วเกิดอุบัติเหตุทำให้ตัวเองต้องเป็นคนพิการแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือบิ๊กราชันดำ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
โอ้ สตาร์ทอะไรอยู่อีกอะจะขึ้นใช่ไหม โอ้โห กูละเหลือเชื่อแล้วก็ไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอวะเนี่ย เอาไปนั่งก่อนทำเล็บปะเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามาร้านสปาเล็บก็ต้องใช้อ่ะเพราะว่าถอดรองเท้ามานี่ผัดสตอกะปิมาเชียร์เลยอ่ะโอ้โหนี่นะเจ้าของร้านต้องมาสปาให้ด่วนเลยนะครับอย่างน้อยก็ต้องเอากลิ่นออกไปก่อนนะเมื่อกี้ปล่อยปลาไปนี่ตายเลยนะ
ตายเลยครับ
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวสปาเท้าแล้วเดี๋ยวผมต้องขอกบด้วยสบู่สครับผมหน่อยไม่งั้นกลิ่นไม่อยู่ต้องเจอมะขามเข้มข้นของผมนี่นะอะไรที่เกี่ยวกับเล็บจบทุกอย่างเลยไหมฮะที่ร้านนี้ อ่ะล้างขาเรียบร้อยแล้วขจัดกลิ่นไปเรียบร้อยก็ต้องเพิ่มความขาวหน่อยนะนั่นคือซีโร่สครับเป็นสบู่สครับสูตรมะขามเจ้มจ้นให้กับบิ๊กราชันดำฮะขอโค้กซีโร่ขัดได้เลยวันนี้นะโอเคนะนี่นะมันจะเป็นเนื้อแบบว่าละเอียดมากนะครับ ทำมาจากมะขามต้องบอกว่าทำให้ผิวดำๆของบิ๊กเนี่ยจะขาวกระจ่างใสขึ้นกลิ่นที่บอกว่ามีเมื่อกี้ก็จะหายไปรู้สึกดีไหมเป็นไงเนื้อครีมเป็นไงละเอียดไหม ขัดไปเลยสิ่งที่เราเห็นก็คือผิวที่เสียที่ดำก้านนะครับก็จะค่อยๆหลุดไปจากประสิทธิภาพของมะขามมีสมุนไพรอีก7อย่างอยู่ในนี้นะครับและแน่นอนครับที่เป็น เหมือนน้ำนมตรงนี้ก็มีใส่น้ำนมไปด้วยนะครับแล้วก็ขัดนะครับขัดให้ทั่วอยากจะได้ตรงไหนส่วนร่างกายของเราอยากจะให้ขาวก็ขัดตรงนั้นนะครับตรงไหนดำก็ขัดตรงนั้นนะฮะอันนี้ขาดำเหลือเกินนะครับผมขอขัดขาเดียวก่อนนะเพื่อให้ดูความแตกต่างหน่อยเอาละทิ้งไว้เอาสัก10 นาที หลังจากที่10 นาทีผ่านไปนะครับไวมโกหกนะครับข้างนี้ไม่ได้ขัดนะข้างนี้ขัดให้กับบิ๊กราชันดำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะจะล้างออกแล้วสครับผมเนี่ยนะต้องบอกว่าเข้มข้นเลยก็คือมะขามนะครับแล้วก็มีกาแฟแล้วก็มีสบู่จากสวิตเซอร์แลนด์นะฮะความเข้มข้นเนี่ยมันทำให้ผิวของเราเนี่ยถ้าล้างแล้วมันจะดูเหลืองเหลืองเพราะฉะนั้นเราต้องล้างน้ำให้สะอาดสิ่งที่เห็นได้ชัดครั้งแรกที่ใช้นะครับก็คือว่าผิวจะนิ่มเหมือน14 ครั้ง สบู่สครับ Soap and Scrub เก็บไว้ใช้ต่อเอาไปขัดข้างนู้นต่อเพื่อที่จะเป็นขาวเท่ากันโอเคปะ
ครับ
อย่าลืมด้วยฝากด้วยอะไรนี่อะไร
สบู่สครับ
นี่ยี่ห้อแบรนด์
ยี่ห้อแบรนด์ซีโร่ครับ
นี่ สั่งได้ที่แชทข้อความเพจกาลครั้งหนึ่งกับแพลตฟอร์มสีดำนะครับด้านต่อนะครับในตะกร้าขอบคุณครับ ก่อนอื่นสวัสดีครับพี่บิ๊กราชันดำของเรานะสวัสดีครับผมขอจับมือทีนะอันนี้ก็คือคนที่ทำให้ใครหลายๆคนนะได้เห็นการช่วยเหลือของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพนี่ก็คือบิ๊กราชันดำนะได้รับโอกาสช่วยเหลือแล้วตอนนี้ชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วใช่ไหมฮะ
สวัสดีครับ ครับถูกครับ
เอาละก่อนที่จะไปพูดอะไรนะครับต้องขอขอบคุณนะไม่ว่าเก้าอี้อุปกรณ์นั่งแล้วก็วิวทิวทัศน์ด้านหลัง background นี้นะต้องขอขอบคุณ CB Wellness มาบอกว่าเรื่องเล็บจบที่นี่ที่เดียวฮะเป็นที่สปาเล็บเป็นร้านที่ยอดฮิตของหัวหินนะตำแหน่งก็อยู่ที่ซอยหัวหิน 74 สวยงามมากๆนะครับนะเอาละพี่บิ๊กวันนี้พร้อมแล้วนะคือตอนที่เรามาช่วยเหลือเนี่ยผมไม่ได้คิดจะมานั่งคุยแบบนี้นะผมต้องการมาช่วยเหลือเพราะว่าจากที่รู้กันอยู่ตั้งแต่ต้นก็คือทอมท่ายางเป็นเพื่อนรักกันเลยใช่ไหม
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วสุดท้ายแล้วชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆสภาพจิตใจดีขึ้นแล้วก็รวมทั้งสภาพร่างกายก็ดีขึ้น
ขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยครับ ครับผม
จนพี่บิ๊กเขา บอกมาว่าพร้อมแล้วกับ FC หลายๆคนที่ขอมาอยากรู้ประวัติพี่บิ๊กก่อนที่จะเป็นต้องขอโทษทีนะก่อนที่จะเป็นชายพิการแบบเนี้ยผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างเอางี้เอาตั้งแต่เกิดเลยดีกว่าเราเป็นคนเกิดที่ไหนอะเดิมที
เกิดที่หมู่บ้านหนองซอครับตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหิน
คุณพ่อเป็นคนที่ไหน
เป็นคนอำเภอหัวหินเหมือนกันครับ
อ๋ออยู่หัวหินคุณแม่ล่ะครับ
คุณแม่เป็นคนจังหวัดชัยภูมิครับผม
มีพี่น้องหมดกี่คน
2 คนครับในพ่อเดียวแม่เดียวกันผมเป็นคนเล็กครับผม
สองคนเราเป็นคน เป็นคนเล็กนะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่บิ๊ก
ปีนี้อายุ40ครับ
เอ้ารุ่นเดียวกันดิแต่ติดเรียกพี่บิ๊กมาตั้งนานแล้วนะเกิดมาปุ๊บเราอยู่ในสภาพก็คือเจอพ่อเจอแม่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
สมัยก่อนพ่อเป็นคนติดเหล้าแม่ก็ทำงานพ่อกับแม่แยกทางกัน
พอเราเกิดมาแล้วเนี่ยคือพ่อกับแม่แยกทางกันไปแล้ว
ครับผม ครับ
พอเราโตมาเนี่ยเรารู้เนี่ยพ่อแม่แยกทางตอนแรกเราอยู่กับใครก่อน
อยู่กับพ่อก่อนครับ
อ้าวเรามาอยู่กับพ่อที่หัวหิน
แล้วพอ ครับพอมาเจอแม่ก็ลงมาอยู่กับแม่ที่โรงเหล็กครับผม
ก็ที่หัวหินเหมือนกันแต่คนละที่เพราะอะไรทำไมเราไม่เลือกที่จะอยู่กับพ่อ
ครับผม ครับ คิดว่าไม่อิสระจะไปไหนจะไปเล่นบ้านเพื่อนมั่งจะไปนู่นมั่งอะไรมั่งคือติดคนคนหนึ่งที่ ผมเรียกว่าแม่เป็นแม่เลี้ยงผมกลัวเขาชอบเอ็ดอะไรอย่างนี้แล้วชอบใช้นู่นใช้นี่อะไรเงี้ยผมก็อยากจะเล่นของผมอยากจะไปเที่ยวของผมมั่งพอไปไม่ได้ก็เลยว่าอึดอัดหนีพ่อลงมาอยู่กับแม่ดีกว่า
อ๋อก็เลยทำ ตอนหนีพ่อลงมาอยู่กับแม่นี่อายุเท่าไหร่ละ
8 ขวบครับ
8 ขวบแล้วได้เรียนหนังสือไหมการศึกษาจบชั้นปอะไรฮะ
ป.2 ครึ่งครับป.2 ครึ่งโรงเรียนบ้านวังโบสถ์ครับผม
เพราะอะไรทำไมเราถึงไม่จบชั้นป .6
พ่อผมเขาก็ขับรถทำแต่งานนะผมก็เที่ยวอะไรเงี้ยจนพ่อเอาไม่ไหวแล้วอะก็เลยเอาผมไปฝากบวชที่วัดห้วยมงคลบวชได้5 พรรษา
ไปบวชนี่คือบวชตอน8 ขวบก็คือบวชเนน 5 ปีเสร็จปุ๊บเราก็สึกออกมา
ครับผม ครับ พ่อไปขอให้สึกครับผม
พอหลังจากสึกออกมาเราได้อยู่กับพ่อไหม
ไม่ได้อยู่ครับคือเที่ยวอยู่แถวนั้นกับเพื่อนๆรุ่นพี่ที่รู้จักกัน อาศัยนอนบ้านเขาอย่างนี้ไง
แถวๆนั้นก็บริเวณ แถวๆนั้นคือแถววัดห้วยมงคล
ห้วยมงคลผม ครับเวลามีงานก็ไปเที่ยวกับพวกพี่ๆเขาอย่างนี้
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นบวชตอน8
ละ
ปีบวชไป5 พรรษาก็เท่ากับสึกออกมาก็13 ขวบ
ได้ครับประมาณนั้น
ประมาณนั้น13 ขวบเองนะก็รู้จักเที่ยวกับพวกรุ่นพี่ๆกับเพื่อนๆ
ครับผม ครับเราไม่รู้ไงว่าวันนั้นอ่ะหมู่บ้านเราเนี่ยพวกพี่ๆเขาเนี่ย
ครับ
จะไม่ถูกกับหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งไปซื้อเหล้าให้พวกพี่ๆเขาตรงสี่แยกตลาดนัดหนองตะเภาพอดี
ตรงนั้นเนี่ยจุดบริเวณนั้นอ่ะเป็นพื้นที่ของเราไหมหรือว่าเป็นพื้นที่
เป็นเขตของเด็กวัยรุ่นหมู่บ้านหนองค้า
ที่เราจะมีเรื่องกับพี่เราเนี่ย
ครับผมไปซื้อให้พวกพี่ๆเขานะแต่ทีเนี้ยเพื่อนรุ่นพี่ผมคนหนึ่งเขาเป็นคนหนองค้า
นะ ครับ ครับ
เขายิงผมกับเพื่อนผมก่อนหน้าร้านค้าเลยแต่ไม่ลูกปืนนะไม่โดนเราก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ถูกกันนะแต่เขาจำรถได้ไง
ครับ
เขายิง
เอาปืนยิงใส่เรา
ผมก็กำลังกลับรถตรงตลาดนัดหน้าร้านค้าพอดีก็จอดรถได้แป๊บหนึ่งเพื่อนผมก็ลงไปซื้อของพอยิงมาปุ๊บรีบบอกเบิร์ดขึ้นพอขึ้นมาผมก็ซัดรถมาที่หน้าจอหนังตรงกลุ่มที่พวกผมจอดรถกัน
ครับ กลุ่มพวกเรา
จะซื้อใช่พอบอกแล้วก็พวกพี่ๆเขาก็ไปตรงจุดเกิดเหตุที่ผมโดนยิงว่าตรงไหนแล้วก็ไปควบกันอย่างเงี้ย
เราก็พาพวกพี่ๆเราไปในจุดที่เขายิงเรา
ครับ เขาให้ไปชี้ว่าตรงไหนวะมันอยู่ไหนวะอะไรอย่างนี้ก็ไปเขาก็เห็นพวกเราไปแล้วเราก็ไปพอๆกันเราก็เยอะเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ไปกันพวกเขาก็สตาร์ทรถหนีไปหน้าปั๊มน้ำมันสี่แยกหนองตะเภาผมก็ขี่ตาม
เหตุการณ์ต่อเนื่องเลยนะเราก็ขี่ตามเขาไปจุดเป้าหมายคือปั๊มน้ำมัน
ไปกับ ปั๊มน้ำมัน
ครับ
พอเขาขี่เข้าช่องนี้เขาออกอีกทางหนึ่งผมก็มองดูเขาอยู่พอเขาขี่ออกมาจากปั๊มแล้วผมตามว่าเมื่อกี้นี้มึงยิงทำไมแล้วเอาขวดเฟี้ยงทำไมอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบด้วยความที่ตัวเองก็เมาด้วยก็เลยปืนของเพื่อนรุ่นพี่ผมเนี่ยเขาเอาไว้ที่ผมตั้งแต่ออกจากบ้านมาที่รวมตัวกันไปเที่ยวแล้ว
เราพกไปตั้งแต่ตอนเราไปซื้อเหล้าให้เขาแล้วถูกไหม
พกไปตอนที่ไปซื้อเหล้าแล้ว
แต่เราไม่ได้ว่ายิงสวนหรือว่าอะไรเลยไป
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับแบบเราเด็กเราก็ตกใจอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราไม่ได้มีเรื่องอะไรกับใคร
ครับ
ผมก็เลยควักปืนกระบอกนี้เป็นปืนรุ่น11ยิงเขา
จอๆเลยเหรอ
ครับมันเป็นในเส้นขาวข้างทาง
ครับ
ซึ่งออกจากปั๊มน้ำมันหนองตะเภามานิดเดียวครับ
คือออกจากปั๊มมาปุ๊บก็จะเหมือนมันจะอยู่ตรงเหมือนฟุตบาทใช่ไหมฮะแล้วเราก็ประกบเขาเราถามว่าเฮ้ยเมื่อกี้มึงยิงกูแล้วขวดปากูทำไม
ครับใช่ ใช่
แล้วเขาตอบว่าอะไร
พูดมาคำหนึ่งแบบทำนองว่าได้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะ มึงได้หมดแล้วพูดมงคลใครก็ได้อย่างเงี้ย
โอ้พูดอย่างนี้
ไอเราก็แบบมันไส้นะซึ่งตัวไอคนตายเองเนี่ยก็ไม่ถูกเราตั้งเรียนหนังสือแล้ว
ยิงไปกี่นัดเดี๋ยวก่อนพี่บิ๊ก
ที่แรกยิงเข้าหัวเข่าก่อนเม็ดแรกนะเข้าหัวเข่าแล้วมันก็ลงไปนั่ง
ยิงหัวเข่าเม็ดแรก ครับ
ไอตอนที่ผมเอาเข่าเนี่ยไปถีบตรงหน้าอกเขาเนี่ยผมก็ยิงอีกนัดหนึ่ง
เข้าที่
ถากหัวไหล่ครับแล้วผมขี่รถไปวนอะ
ถากหัวไหล่ ถ้ากับเรายิงไป2 นัด
วนกลับมาผมยิงนัดหนึ่งผมไม่ได้ตั้งใจยิงนะไอ้เม็ดที่3เนี่ย
ครับ
คือแบบไปซัดรถมาแล้วก็ยิงอย่างนี้เลย
ก่อนจากยิงก่อนจากไปปั้ง
แล้วผมก็กลับไปที่พี่เอก
แต่ซึ่งที่เรายิงไปน่ะไม่รู้หรอกโดนไม่โดนเราไม่รู้เราก็พอยิงเสร็จเราขี่ไปเลย
ไม่รู้ครับ ขี่ไปเลยขี่
เพื่อหลบหนี
ไปที่เจ้าของปืนกระบอกเนี้ย
เพื่อไปหารุ่นพี่เรา
ครับแล้วก็กลับมาแล้วมีรถเก๋งเขามาจอดเขาล็อกตัวผมไว้แล้วก็มีตำรวจป้อมหนองตะเภาเขาชื่อน้าแสง
และแสงนะโอเคเป็นนามชื่อเล่น
ใครๆเขาเรียกว่าจ่าแสง
ครับจ่าแสง
มาล็อกตัวผมก็เขาก็เลยว่าอ้าวนี่มันหลานผู้ใหญ่เนียนเนี่ยนี่บ้านมันอยู่แค่หนองซอเองเนี่ยก็จะเอาผมไปส่งบ้านแต่เอาไปไม่ได้ก็เลยล็อกเข้ามากับหัวหน้าด้วยคืนนั้นเขาเข้าเวร
ครับ
ก็เลยเอาตัวผมไปที่โรงพักเลย
ในวันเดียวกันเลยถูกไหมในวันที่เกิดเหตุ
ในคืนเดียวกันเลยครับ
ในคืนเดียวกันเลยเอาล่ะทีนี้ก็ถูกล็อกไปที่สภอ.
โรงพักครับ เอาเข้าไปเลยเอาเข้าไปขังไว้ก่อน
ต้องถามหน่อย ก็คือโดน ครับแต่เขาอะไม่รู้หรอกว่าเราอะไปยิงคนมา
ตำรวจไม่รู้หรอก
ไม่รู้
แต่รถเก๋งนะเขาคงจะเห็นอย่างเงี้ยที่เขาถึงเรียกตำรวจมาอะไรเงี้ยแล้วก็กล้องวงจรปิดด้วยวันที่ทำแผนกล้องวงจรปิดหน้าปั๊ม
อ๋อโดนกล้องวงจรปิดที่ปั๊ม
ครับ ที่ตำรวจพาไปทำแผนนะ
ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ.
ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 45
สุดท้ายแล้วก็ตำรวจควบคุมตัวไป
พอมาทำแผนได้ประมาณ2 วันหลังจากนั้นเขาก็ส่งตัวผมไปที่เรือนจำประจวบ
กับการที่เราไปยิงนี่คือเราไปคนเดียวเลยเหรอ
ไปคนเดียวครับ
ก็ไม่มีคู่คดีไม่มีอะไร
ไม่มีครับ
สุดท้ายแล้วเราตำรวจสอบสวนสืบสวนเรารับสารภาพเหรอ
รับสารภาพครับ ไปอยู่โรงพัก
ครับ
แล้วเขาก็ส่งไปที่เรือนจำประจวบ
ส่งเข้าเรือนจำประจวบเลยซึ่งบอกตอนนั้นคือเราอายุเท่าไหร่
ไป ฝากขังไว้ที่ประจวบก่อนครับ
ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่ฮะ
ช่วงที่ผมยิงเขาตายเนี่ยผมอายุ18ครับ
อายุ18ก็คือไปฝากขังไว้ก่อนถูกไหมฮะ
พอ ครับผมพอจ ทางตำรวจเขาทำสำนวนเสร็จอะไรเสร็จเขาก็ส่งผมไปสถานฝึกอบรมเด็กและเยาวชนจังหวัดราชบุรี
เราอยู่เรือนจำได้ช่วงฝากขังไว้เนี่ยอยู่เรือนจำได้ประมาณกี่วัน
ก็นานเหมือนกันครับ
นาน
ตก3 เดือนละ
เกือบ3 เดือนเลยนะ
ครับ
แล้วถึงจะสู่ส่งตัวไปที่สถานพินิจ
ลาดลีครับผม
ราชบุรี
ครับ
ตอนนั้นก็คือส่งไปคุมตัวที่สถานพินิจแล้วยังไม่ตัดสิน
ครับผม ยังไม่ตัดสินไปคุมตัวไว้ก่อน
นะครับทีนี้เข้าไปในเอาก้าวแรกก่อนที่เราเข้าไปในเรือนจำประจวบตอนนั้นความรู้สึกเป็นไง
กลัวครับผมโดนปั่นมั่งอะไรมั่งนะ
ครับ
บางคนก็สักเต็มตัวเลยอะไรเงี้ยแบบแล้วบางคนก็มองแบบคอมเมนต์แล้วแบบเหมือนจะกินอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วพวกก็มาปั่นว่าขาวๆนี่มึงระวังพวกอาบน้ำยาสบู่ฟอกหน้านะพวกอัดแผ่นนะมึงงี้
อัดแผ่นด้วย
เราก็กลัวเหมือนกันไงแต่ใจเราก็สู้และแรกๆก็รำคาญคนนู้นก็มาถามว่าพี่โดนคดีอะไรเข้ามาอะไรอย่างนี้แต่เราก็ได้เพื่อนคุยมั่งนะมั่งนะพอเจอเพื่อนปุ๊บเพื่อนก็พาไปกินข้าวอะไรเงี้ยนะ
ครับ
พอไปเขาส่งราชบุรี
แต่ก็คือไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในระหว่างที่ฝากขังของเรือนจำประจวบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ส่งไป ครับ
ก็ถูกส่งไปที่สถานพินิจ
ก็ไปตัดสินขึ้นศาลพิพากษา
ไปสถานพินิจคือไปอยู่ได้กี่เดือนถึงตัดสิน
2 ปีได้นะครับ
2 ปีนะกับคดีนี้ที่สืบจนกว่าจะตัดสิน
ครับผม
ระยะเวลา2ปี
ตก2 ปีทั้งที่เราก็ไม่ได้สู้คดีรับสารภาพพอวันตัดสิน
ครับ
มีรถตู้มารับออกไปศาล
คนเดียวเลยเหรอ
คนเดียวเลยครับศาลพิพากษาว่าเขาอ่านใบให้ฟังนะว่าจะให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธผมบอกว่ารับสารภาพครับ
อ่านในวันนั้น อ่านในคดีก่อนคดีนี้คือเขาฟ้องมาคือคดี
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาครับผม ออกศาลเขายกคำพิพากษามาโทษให้จำเลยประหารชีวิตยกมาประหารชีวิตครับ
ยกการตัดสินขั้นแรกเลยคือประหารชีวิต
ครับผม
โอ้โหเป็นไงพอได้ยินว่าศาลสั่งให้จำเลยตัดสินมาประหารชีวิตเป็นไงฮะตอนนั้นความรู้สึก
มันนานแล้วเราก็คิดถึงข้างนอกแล้ว
แต่นั้นประหารชีวิตเลยนะพี่บิ๊กรู้สึกยังไง
ตายแน่อะไรเงี้ยที่เราเข้าไปคุกคีแล้วอะ
ครับ
เล่าให้เราฟังมั่งเราตายแน่คืออยู่ในช่วงหนึ่งของความกลัวสุดๆแล้วครับ คือความกลัวสุดๆของผมแล้ว
คือมีความคิดเลยไหม
พอมาได้ยินคำว่าเนื่องจากจำเลยอยู่ในเกณฑ์เยาวชนศาลขอลดโทษให้จำเลยอีกกึ่งหนึ่ง
เหลือ
จำเลยคงมีกำหนดโทษจำคุกตลอดชีวิต
โอ้ โหนี่นะก็ยังเป็นตัวหนังสืออยู่จากประหารชีวิตลดเหลือตลอดชีวิตแล้วก็ไม่มีแล้วสิ้นสุดแค่นั้นไม่มีลดอะไรอีกแล้ว
ไม่มีนะครับ
เอาล่ะนะถ้ากับคดีนี้นะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะถ้ากับตัดสินมาตลอดชีวิตนะยกมาประหารนะครับ
เจตนา ครับผม
เอาล่ะทีนี้ก็เป็นไงฮะพอสิ้นสุดคำพิพากษา
อยู่ในสถานพินิจตามปกติเหมือนที่อยู่กันจนมา
ตอนนั้นเรามีแววที่จะดื้อเกเรยังหรือว่าอะไรยัง
ก็เกเรแล้วก็
เกเรแล้วด้วยเหรอ
อยู่กันเป็นจังหวัดไงครับตอนนั้น
อยู่ยังไงฮะเราอยู่จังหวัดอะไร
ผมก็อยู่บ้านลาดลี
โอ้ก็คือเจ้าถิ่นเลยนะบ้านละลีเนี่ย
ครับเพราะว่าผมนอนอยู่ข้างๆเพื่อนคนหนึ่งที่บ้านอยู่สามแยกบางแพไง
ถูกไหมฮะ เราไปซี้กับคนคนนั้น
อาศัยว่าอยู่ตู้ล็อกเกอร์เดียวกัน
ครับ
กินข้าวคู่กันทำอะไรทำด้วยกัน คือยกบ้านใส่กันอีก
ตอนอยู่สถานพินิจเกิดเหตุการณ์ยกบ้านใส่กันก็คือว่าชุลมุนตีกัน
ครับตีกันก็
มัน จากสาเหตุเกิดจากอะไร
เรื่องเสื้อผ้าพวกนี้
เรื่องเสื้อผ้าแล้วเราเป็นไงในวันที่เราเขายกพวกตีกันเราเป็นไงฮะ
ก็ตีกันแล้วแหกขังแหกประตูวิ่งแหกประตูวิ่งพาสนามบอลแหกประตูหน้าเลยประตูแรกเลย
เพื่อที่จะหลบหนีออกไปข้างนอกเนี่ยนะ
หลบหนีออกไปข้างนอกครับ
แล้วสำเร็จไหมฮะ
ไปโดนจับอยู่ในป่ากกหาทางออกไม่ได้ครับผม
อ๋อซึ่งเราหนีออกไปออกพ้นไปแล้วด้วย
ออกมานอกได้แล้วพ้นประตูแล้ว
อืม
ถ้านอนมองบนเรือนนอนจากชั้นสองไปผ่านป่ากกไปมันก็เป็นเขาแล้ว
อืม
เราก็ยังพอหาทางขึ้นถนนหาทางกลับบ้านได้อะไรอย่างนี้
ซึ่งเราเห็นเป้าหมายแล้วที่สิ่งที่เราจะไปแล้วทำให้เรารอดน่ะคือต้องไปตรงตีนเขาตรงนู้น
ใช่ เราใช่
แล้วไปถึงไหม
เขาจะได้ตามหาไม่เจอไปไม่ถึงครับ
เพราะอะไรฮะ
คือเข้าป่ากกแล้วขึ้นมาหน่อยเองแล้วแต่มาเดินอยู่ถนนแบบถนนหมู่บ้านอย่างนี้นะเป็นถนนลูกหลัง
ครับ
มีรถปิกอัพมาจอดปึ๊บแล้วก็โดนจับเลย
อ๋อรถปิกอัพคันนั้นคือรถเจ้าหน้าที่
รถเจ้าหน้าที่ครับรถผู้คุม
ซึ่งเราหนีไม่ไหวแล้วก็เลยต้องมอบตัวเลย
ไหวอยู่แต่เขาอยู่กับเราแล้วอ่ะ
ประชันชิดแล้ว
คือคนที่นั่งข้างมาเนี่ยเขาจับแขนเราไว้ข้างนึงแล้ว
โอ้ประชันชิดขนาดว่าเราไม่ต้องหนีไปไหนเลยเขาจับแขนเราได้
ครับผม เบรกมาจอดกึกเลยจับแขนไว้ข้างแล้ว แล้วพอเอาเราขึ้นได้ก็เข้าไปข้างในแล้วก็ถูกเก็บหน่อยกอดเสาไฟฟ้าครับ
ก็มอบตัวโดยละม่อมเลย แล้วทำไง
ด้ามจอบแบบด้ามจอบเป็นสั้นนะฝ่ายบ้านเขาตีไงแต่ให้กอดเสาไฟฟ้ามันเ
ครับ อ๋อยืนเกาะเสาไฟฟ้าอย่างนี้นะแล้วเขามีด้ามจอบอยู่
ป็นแบบเป็นไม้ตันนะเขาก็ตีเราตีก้นเราเขาก็ว่ามึงตะโกนว่าจะฆ่าใครจะฆ่าใครเฮ้ยส้นตีน
ครับ อืม
ก็เลยโดนกระตาตีนด้วย
อ๋อเราตะโกนด้วยเหรอตอนที่เราหนีอ่ะ
ก็ถือไม้อันหนึ่งฆ่ามันฆ่ามัน
อืม
ซึ่งครูจุดนะคือเด็กในนั้นจะเรียกผู้คุมเนี่ยว่าครูพอเขาจับเราได้เขาก็โมโหนะ
ครับ ครับ
ว่าเขาเข้าเวรเขาเดือดร้อนว่ามึงตะโกนฆ่าใครฆ่าใครอย่างนี้ไง
ซึ่งครูจุดอะเขาเห็นว่าเราตะโกนเขาก็เลย
ใช่ มึงนั่งมึงนั่งพอเรานั่งปุ๊บเสิร์ฟซ้ายเสิร์ฟขวาเลย
อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมฮะเสิร์ฟซ้ายเสิร์ฟขวาที่ถูกไหมที่ผมทำถูกไหม
ครับ
เข้านี่เข้านี่
แล้วก็เข้าไปกินข้าวอะไรอยู่ปกติธรรมดานะพอหลังจากที่โดนทำโทษแล้วก็เรียกผมทำโทษแบบทุกเช้าต้องมานั่งอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเพื่อให้เขาเห็น
อืม อืม ก็คือว่าถูกล็อกล้อไว้เลย
ล็อกล้อไว้เลยครับอยู่ได้ไม่เกินสัก15
ใช่ไหมฮะ
วัน
กับเหตุการณ์ที่เราหนีเนี่ยนะหลังจาก15 วันไปไหน
ผมอายุเข้า19 ปี
โอ้ย
เขาเรียกผมให้ผมย้ายไปอยู่ที่เรือนจำวัยหนุ่มปทุม
อืมนี่นะ
ผมย้ายไปแรกๆผมไปเข้าไปแดนสองผมก็เฟตั้งแต่ประตูแรกแล้ว
ทำไมอ่ะ
แต่ละคนล้นโก้เลยจะเจอเพื่อนไหมอะไรอย่างนี้เข้าไปถือถุงเสื้อผ้าด้วยไปนั่งอยู่ตรงงานควบคุมที่จะจับแยกว่าอยู่ห้องไหนอะไรอย่างนี้ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งซึ่งไม่เคยรู้จักกันข้างนอกคือทอมท่ายาง
ครับ ทอมท่ายางนะก็ต้องบอกว่าเจอทอมท่ายางเนี่ยครั้งแรกก็คือในปี
ครับ ครับ
2548 ที่วัยหนุ่มปทุม
ครับ 10 ครับผม
ซึ่งตอนนั้นทอมมาจากไหน
มันนั่งดึงหน้าอยู่
ที่แดน2
แดนสอง
ครับ
ตัวดีอยู่หัวกะทิครับ
นั่งดึงหน้าอยู่เลย
ดึงหน้าอยู่แต่แบบเดินเข้ามาถามผมเฮ้ยบ้านอยู่ไหนประจวบครับมันก็ว่าเดี๋ยวมึงกินข้าวบ้านกูผมก็คิดดีไหมอะไรเงี้ยแต่ก็ไปกินข้าวบ้านทอมท่ายางทอมท่ายางก็หาช้อนให้กินข้าว
ครับ
เสื้อผ้าให้เปลี่ยนแต่ตอนอาบน้ำเนี่ยผมคิดว่าเอาละกูสวยแล้วงานเข้าทอมพาผมไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าซึ่งไม่ต้องไปอาบรวมกับใครเขาเลยมีที่อาบน้ำส่วนตัวเลยสบายๆผมก็คิดอันนี้จะอัดแผ่นกูป่ะ
ครับ <laughs> จะอัดแผ่นกูหรือเปล่ามาทำดีกับกูแบบนี้ใช่ไหม
คือผมคิดนะแล้วไม่ได้หน้าตาไม่มีรอยสัก
ลองคิดไปตามกันนะคือตอนนั้นยังไม่สักหน้าสักตารอยสักยังไม่มีเลยถูกไหมแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะยังไม่เป็นแขนพิการแบบนี้นะครับแขนเขินก็คือว่าเป็นคนปกตินะครับเดี๋ยวน้องๆจะคิดว่าเฮ้ยที่เล่ามาอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่เป็นแบบนี้นะครับก็คือว่าเป็นคนปกติเลย
ยังไม่ได้สักหน้าครับ ยังครับยังครับ ปกติ ปกติ
แล้วคือหน้าตาขาวเขินด้วยเหรอ
ครับยังไม่ได้สักลาย
รอยสักก็ไม่มี จนทำให้เราคิดว่าเฮ้ยมึงจะอัดแผ่นกูหรือเปล่าแบบนี้เลยใช่ไหม
แล้วมันสักเต็มตัวแล้วผมยังไม่เต็มไงมีแค่เดินเส้นแขนนิดนึงตามภาษาเด็กๆนะ
ครับ
ไอ้คึกขนองแต่เขาโลโก้เลยแล้วก็มานั่งซักประวัติถามจนเราคิดเองว่าไอ้เจ้าน่ารำคาญว่ะ
บ้านอยู่ไหนอยู่อำเภออะไร
บอกอยู่ประจวบถามว่าอยู่ประจวบแถวไหนบอกอยู่หัวหินทอมก็เลยบอกว่าแฟนผมก็คนหัวหินนะคนประจวบเหมือนกัน
เอาไล่กันยาวเลยทีนี้
แล้วก็ดูเรื่องจัดที่นอนให้อะไรพวกนี้แล้วพอมาจำไม่ได้ว่าช่วงพศไหนที่ยกบ้านตีกันกับบ้านชนก็เลยถูกระเบิดแดนกันหมดเลย
น่าจะมาปี48ไหม
ช่วงปลายปี48นะครับตุลา48เนี่ย
ยกพวกชุลมุนนะตีกัน
ตีกันที่เวนนุ่มครับผม
ระหว่างบ้านเขต7กับบ้านชลบุรี
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นเหตุการณ์นั้นเราอยู่ด้วย
ครับ
แล้วเราทำอะไรบ้างวันนั้นในวันนั้นอะ
โดนแค่แปรงสีฟันแทงเขานี่
อ๋อเหตุการณ์วันนั้นคือโดนแทงด้วยไหนฮะโดนแทงเขาไหนยังอยู่ไหมบริเวณนี้อ๋อนี่ไงนี่ไงใช่ไหมโดนแทงเข้าไปเหรอ
แปรงสีฟันครับ
วิ่งเข้ามาแทงเรา
ใส่กันนะตามบ้านนะพ่อบ้านไปลูกบ้านไป
แล้วเรามีมือเปล่าฝั่งเขามีแปรงมาหาเรา
ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยนั่งกินกาแฟอยู่ครับ
เราไม่รู้อีโหน่ยเหน่นะบ้านเรามีเรื่องเราก็คือวิ่งไปตามเขาสุดท้ายแล้วไปโดนแปรงแทงมา
ครับ
หนึ่งรูแล้วเป็นไงฮะพอโดนรู้ว่าตัวเองโดนแทง
เข้าโรงพยาบาลข้างในนะเข้าไปทำแผลเฉยๆแล้วเขาก็ระเบิดจับย้ายผมก็
เหตุการณ์ครั้งนี้นะทำให้ต้องระเบิดแดนเลยระเบิดบ้านเลย
ครับ ครับ ครับผมก็เลยถูกย้ายไปอยู่แดนซี
เอาละครับจากแดน2วัยหนุ่มปทุมนะกับเหตุการณ์ชุลมุนตีกันเนี่ยนะทำให้ตัวเองต้องโดนจับย้ายไปที่แดน4 แต่ก็เป็นเรือนจำเดิมคือวัยหนุ่มปทุมทีนี้แยกกับทอมแล้วถูกไหม
ครับ ครับผม แยกกันแล้วผมก็คิดว่าอ้าวทอมมาอยู่นู่นนี่ก็พยายามที่จะเขียนจดหมายน้อยหาเพื่อนจะฝากใครไปอะไรอย่างนี้ผมก็ไปอยู่แดนซีทอมมันก็ยังอยู่แดนสองอยู่ตอนนั้น
ครับ แล้วเราไปอยู่แดน4นี่เราอยู่กับใครมีใครมารับเราไหมมีเพื่อนไหม
ทอมเขียนจดหมายฝากไปว่าฝากเพื่อนกูด้วย
ให้ไปอยู่กับใครฮะ
ไอ้ ลังก็ไอ้แจ็คฟังทน
ครับเราก็ไปอยู่กับเขา
เอาไปกินข้าวดูที่นอนให้อะไรพวกนี้ไปอยู่กับแจ็คฝั่งทนก่อนครับเพื่อนคนนี้ดูแลผมดีมากจนมีเรื่องกันอีก
ครับ ไปอยู่แดนสี่อยู่ได้กี่ปีอยู่ได้กี่เดือนมีเรื่องอีกแล้ว
อยู่ได้ไม่ถึงปี
เกิดอะไรขึ้นครับผมทีนี้
เรื่องเกิดจากไอ้แจ็คเขาแห่กู้ข้างในนะแห่กู้ไม่ยอมส่งดอกเขาอะไรเขา
พวกเราเนี่ยไปกู้เขา
ครับ
แล้วไม่ยอมส่งดอกเขา
ซึ่งไม่ใช่เรื่องเราแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแจ็คแต่เป็นเรื่องของแบงค์แล้วทีนี้คุณหนึ่งก็เลยไม่ให้ผมยุ่งแต่เอาผมไปกินข้าวด้วยน้องเขาชอบมานั่งคุยกับผมมีอะไรก็กินด้วยกันอย่างนี้แต่ผมก็ถูกจับย้ายเพราะเราร่วมไงเราร่วมถูกจับย้ายด้วย
ซึ่งเหตุการณ์นั้นเราไปด้วยเหรอไปกับเขาด้วยใช่ไหม
ไปด้วยตอนที่ว่าตีกันที่แดนซีครับ
ก่อนเกิดเหตุเราทำอะไรอยู่ดีกว่าก่อนที่ชุลมุนยกพวกตีกัน
นั่งกินกาแฟอยู่โคนต้นไม้ครับ
เรากินกาแฟอยู่ตอนนั้นเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายฮะ
นั่งกินกาแฟอยู่โคนต้นปีช่วงเช้าครับผมเคารพธงชาติเสร็จแล้วอ่ะผมก็รู้แล้วพวกมาตะกิดแล้ว
ช่วงเช้า ครับ
ก็เลยหยิบเหล็กไวเมตรนักโทษที่อยู่แผนกก่อสร้างตัดเหล็กไว้อะไรอย่างนี้ผมแกล้งไปนั่งกินกาแฟแล้วลักเหล็กมา
มันเป็นเหล็กเส้นใช่ไหม
เหล็กเส้นเหล็กไวเมตรอันเล็กๆที่วางพื้น
ที่วางพื้นแล้วก็ก่อนเทปูนไปนะมันคือเหล็กเส้นอุ้ยได้มายาวไหมอะ
ใช่ครับ ประมาณ 70-80 เซนแล้วก็มาหักกันแบ่งกันแล้วก็ไปนั่งรับกันเอาบางคนเขามีช้อนยาวเขาก็ใช้ช้อนยาวไงครับ
ครับ
ข้างในเขาไม่ให้พก
ก็คือลักลอบใครจะพกก็ต้องลักลอบต้องแอบเอา
ใช่ เอาคือเอาไม่อยู่แล้วอะอะไรที่มันไม่ดีดันด้นมันเข้าไปอะตามภาษาเด็กวัยรุ่นเพื่อนกูอะไรเงี้ยครับ
พอเราได้อาวุธแล้วทีนี้พอได้มาแล้วทำไงเหตุการณ์เป็นไงต่อ
ผมไปทำให้มันแหลมเสร็จก็เลยบอกแจ็คปะพร้อมแล้วไป
ชวน
แจ็คก็พาไป
เป้าหมายจะไปนี่คือตรงไหน
หาโจทย์ที่มีเรื่องกับเพื่อนเราที่กินข้าวอยู่ด้วยกันเนี่ย
คนที่มาตามทวงเอาดอกเนี่ยนะ
ครับแจ็คก็พาไปถึงแจ็คเปิดก่อนเลยซึ่งไอ้คน
คนคนนั้นทำอะไรอยู่
นอน
ก็เปิดกันเลยเปิดในที่นี้คือเอาเหล็กแทง
แทงเข้าแก้มครับผม
เข้าแก้มหมดเลยดอกแรกปุ๊บแล้วเราทำไง
เดินออกมา
อ๋อก็คือเปิดทีเดียว
ได้ไม่กี่ก้าวหรอกคือแทงแล้วเดินออกมาเฉยๆแต่เขาก็วิ่งมาทีบแล้วก็ไฟกันตรงนั้น
ทีนี้กลายเป็นเหตุการณ์ไฟกันแล้ว
ไฟกัน
คือคนที่โดนแทงปากอะวิ่งมาถีบเป็นเพื่อนเราก็คือ
แจ็คฟังทน
แจ็คฝั่งทนกับคนคนนี้ที่โดนแทงปากไฟกันเหล็กต่อเหล็กอ่ะทีนี้ไฟกันตัวตัวไม่มีใครมาลุมเลยถูกไหมกับเหตุการณ์นี้ก็คือว่ามีคนล้อม
ไฟกันตัวตัวก่อนแล้วก็ค่อยมายกบ้านใส่กัน
แล้วไฟกันตัวตัวเหตุการณ์เป็นไงบ้างเล่าให้ผมฟังหน่อยวันนั้นที่เห็นใครเพียงพล้ำใครได้เปรียบใครได้แผลใครได้แทง
แจ็คได้เปรียบครับ
ยังไงฮะแจ็คได้เปรียบไง
เพราะแจ็คล่อเข้าไป2 แผล
อ้าวเหตุการณ์ไฟกันอีกปุ๊บเนี่ยพอลุกมาเนี่ยโดนแจ็คเนี่ยแทงอีก2แผลแล้วฝั่งเขาได้แทงแจ็คไหมได้คืนสักแผล2แผลไหมครับ
เป็นแค่รอยขีดข่วนนะ
เข้าที่ไหนบ้าง
เข้าที่ชายโครงเนี่ย
ชายโครงแผลหนึ่งใต้ราวนมอีกแผลหนึ่ง
ใต้หัวนม บนไหปลาร้ากระจายกันไปก็แบบเข้ากองงานปกติ
ฮะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่มายังไม่รู้และยังไม่มาระงับเหตุถูกไหม
แล้วทีนี้ ใครที่โดนจับก่อนน่ะจะมีผู้ช่วยเหลือคือพชรเขาก็มาเอาตัวแจ็คไปที่งานควบคุมแล้วก็เริ่มเรียกทีละคนทีละคนมาแล้ว
คนที่เกี่ยวข้องนะกับเหตุการณ์ครั้งนี้
คนที่เขาไม่รู้จักชื่อเขาก็จะให้ผู้ช่วยเหลือเนี่ยไปพาตัวมาซึ่งผมก็อยู่ในเหตุการณ์จริงแต่ผม นั่งเย็บอวนอยู่
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เย็บอวน
ทำงานของเราปกติ
แต่รู้แล้วพวกเพื่อนๆเราโดนเรียกไปแล้วเรารู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้วรู้ตัวแล้วเพราะเราก็ไปไหนไม่รอดอยู่แล้วเราทำงานให้ได้ยอดเดี๋ยวกินอาบน้ำกินข้าวขึ้นหอนอนใช่ไหม
แล้วก็เย็บไปไม่สนใจ
ครับ
สุดท้ายแล้วรอดไหม
ไม่รอด <laughs> ไปด้วยครับผม
<laughs> ก็ประกาศชื่อเรา
ไปถึงก็มึงนั่งนี่พอนั่งปุ๊บปังครับ
ช้อนเข้าหน้าเลยเข้าคางเลย
นี่ ล่อไป4 เข็มครับผม
แตกด้วยโอ้โหที่แผลอยู่
สองแผลนี้
2 แผลแตก 2 แผลเลย
สองแผล 9 เข็มสองแผล9เข็ม
โอ้โหทำไมเราผิวบางขนาดนั้นน่ะคือโดนหัวเกือกรองเท้าเนี่ยนะจิ้มเข้าไปเนี่ยนะโอ้โหนี่นะโป๊ะแตกโป๊ะแตกทั้งหมด9 เข็ม
ครับ คือเข้าคางพอดีไงเข้ากระดูกคางก็เลยแตก
เราไม่ได้ตั้งตัวด้วย
แล้วรองเท้าเขาแข็งไงปลายรองเท้าเขาแข็ง
ครับถ้าใครเคยดูลักษณะรองเท้าเจ้าหน้าที่นะก็จะเป็นรองเท้าหนังนะครับเป็นหัวแล้วก็ตรงส้นนะก็จะมีเกือกม้านะครับแต่ตรงปลายนี่คือว่า
หัวเหล็กครับผม
หัวเหล็กไม่แปลกใจนะว่าทำไมถึงแตกถูกไหมฮะแล้วจังหวะว่าเราไม่ได้ระวังด้วย
มึงนั่งนี่กูนั่งพอนั่งปุ๊บงัดเลยโดนช้อนหน้าแกงเลยครับ แล้วพอลุกขึ้นมาเขาว่าเรากระด้างกระเดืองที่นักโทษเรียกกันว่าอีกองอยู่ในท่าวิดพื้นท่าเตรียม
มึงความบายวิทยาเตรียม
มึงกระด้างกระเดืองเหรอ อีกขาหนึ่งเขาอยู่นี่
เหยียบเข้าคอ
อีกข้างเขาก็ยืนปกติ
ครับ
ครับแล้วก็สองมือนึกภาพออกไหมครับ
เนี่ยอย่างนี้
ลั่นกองลงไปปั๊ม
แล้วก็ในมือเนี่ยมีก้อง
ครับ
แล้วก็หวดเข้าไปที่หลัง
ครับผม
เป็นไงฮะครั้งแรกที่ลงหลังไปเป็นไง
มันก็เจ็บอะนะ
ลมออกปากไหม
ก็มีนิดนึง
ตับไตสะเทือนไหม
อึครับผมอึอึ
ลูกอีสานมาเลยนะ
มันดันออกเองอึอย่างเงี้ย จากการที่น้ำหนักลงไป
กี่ทีวันนั้น
รับหยุดไป6ครับผม
โอ้โหนี่นะสำหรับ6 ทีของก้องเนี่ย
เพราะว่าถ้าไม่รับหยุดผมก็ต้องซัดเด็กบ้านผมเพื่อนๆน้องๆวันนั้นก็โดนอีกคือรับหยุดไว้คนเดียวไง
แต่เราไม่ซัด นี่เขาบอกว่าตอนนั้นร่างกายเราไหวอยู่ถูกไหม
เมาทินเนอร์ด้วยไง
โถ่
<laughs> เลยไม่เจ็บ
เหรอ
ครับผมตอนนั้นมันว่างครับผมซัดเข้าไปตรงนี้เพราะเขานอนอยู่ คือก็ยืนคุยเขานอนอย่างเงี้ยนะนอนแฟนห้างเงี้ยผมก็ยืนอยู่หน้าเนี่ย
เราก็ยืนเขานอนเรายืน
ก็ถามแล้วพี่จะเอายังไงอะ
คือเราดีขนาดนี้แล้วเนี่ยคือยังจะมาทำอะไรอย่างนี้กับเราอีกใช่ไหมด้วยความโมโห
ถามว่า คือ ถ้ามีปัญหาเรื่องนี้ถ้ามีเรื่องผมก็ต้องมีเรื่องกับตายด้วยใช่ป่ะล่ะซึ่งผมก็ต้องหักกับเพื่อนผมมันบีบให้จะเป็นที่จะต้องเลือกแล้ว ว่าระหว่าง
ทำไอ้พ่อบ้านหน้าเมืองนี้กับ
กับเพื่อนผม
เพื่อนเราเราก็เลย
มันบอกว่าทำไมอะอะไรก็ได้กูอะ
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ